สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ มาพบกับรถสวยโดนใจ by เป็นไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับเราได้ Ford Everest นะครับเป็นตัว Next Gen รุ่นท็อปสุด ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อเข้ามาใหม่นะครับ และคันนี้นะครับต้องบอกว่าได้ของแถมของแต่งมาแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังด้านหน้าอัปเกรดนะครับเป็นไฟนะครับวิ่งแบบนี้เลยนะครับเป็นแสงสีขาวนั่นเองนะครับและไฟ C-clamp นะครับเป็นแสงแบบ warm light นั่นเองนะครับและยังได้ล้อแม็กแต่งนะครับขอบ 20 นะครับลายยอดฮิตเลย ช่วงล่างอัปเกรดเป็น Profender มาให้นะครับทั้ง 4 ล้อเลยนะครับและราคาก็ลดลงนะครับจากรถใหม่ไปนะครับโหต้องบอกว่าเกือบ 500,000 บาทเลยทีเดียวนะครับและนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปชมกันอย่างละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับพรีวิวรอบคันทั้งภายในภายนอกตัวรถสำหรับคันนี้เลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ Ford Everest Next Gen นะครับ 2.0 Titanium Plus เป็นรุ่นท็อปสุดตัว Bi Turbo 4 Wheel Drive นะครับ คันนี้มาในปี 2022 กับรถเลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ warranty นะครับเหลือๆเลย 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ และออปชันฟังก์ชันนะครับ รุ่นท็อปสุดตัวขับ 4 เนี่ย โห มาเต็มนะครับ ออกห้างป้ายแดงเนี่ย เกือบ 1.9 ล้านเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับราคาหายไปโหเยอะมากแล้วนะครับ เกือบครึ่งล้านนั่นเองนะครับ กับราคาค่าตัววันนี้เพียงแค่ 1,450,000 บาทเท่านั้น แต่สำหรับราคานี้พิเศษยังไงบ้าง เราจะแถมฟรีค่าโอนจัดนะครับประกันภัยชั้น 1 ให้ลูกค้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ ซื้อสดเนี่ยเราก็ไม่บวก VAT นะครับฟรีค่าโอนฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้ออกใหม่นะครับไม่ได้ของเดิมติดรถนะคือ แจ้งงานใหม่เลยนะครับเป็นชื่อลูกค้าเลยนะครับหรือลูกค้าที่ซื้อจากไฟแนนซ์เนี่ยอันนี้ต้องทำใหม่ทุกกรณีอยู่แล้ว เราก็แถมฟรีนะครับในส่วนของประกันภัยชั้น 1 ให้ลูกค้านะครับของใหม่เต็มปีนะครับมูลค่าน่าจะเกือบ 30,000 บาทนะประกันชั้น1นะครับแล้วก็ฟรีค่าโอนจัดให้ด้วยนะครับและ warranty ก็เหลือๆยาวๆเลย ผมบอกได้คำเดียวว่าโคตรคุ้มเพราะอะไรเพราะถ้ารวมหักของแถมไปเนี่ย ต้องบอกว่าตัวรถจริงอ่ะไม่ถึง1.4 ล้านนะของแถมจัดโอนประกันภัยนะครับชุดแต่งไม่รวมชุดแต่งด้วยสเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กนะครับล้อแม็กนี่ต้องมีเกือบ 50,000 และแม็กยางนะครับและยังได้ในส่วนของโช้ค Profender เฉพาะโช้คเนี่ย ต้องบอกว่าก็เกือบแสนเหมือนกันนะ เป็นแบบน่าจะ7-8 หมื่นได้นะตัว Profender นะครับทั้ง 4 ล้อนะครับและนะครับคันนี้นะครับได้เป็นสีเทานะครับเทาดำนะครับปี 14นะครับที่ขายดีมากๆนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับและรุ่นอื่นด้วยนะครับสำหรับตัวTitanium Plus นะครับหรือว่าเป็นรถแบรนด์อื่นที่เป็นสีนี้กำลังมาเลยกำลังนิยมมากๆเลยนะครับสีนะครับมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะพามาชมเลยนะครับ ว่าคันนี้มีชุดแต่งนะครับออปชั่นอะไรบ้างนะครับเริ่มด้วยในส่วนของด้านหน้านะครับนี่กระจังหน้านะครับ ตัว Ford Next Gen เนี่ยโหสวยดีไซน์ใหม่นะครับมาพร้อมด้วยนะครับโลโก้ Ford นะครับมีกล้อง 360 องศารอบคันนะครับระบบช่วยในการขับขี่นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ Stop and Go เลยนะครับถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับออปชั่นมาเต็มมาก และตรงนี้คือเขาอัปเกรดนะครับเป็นไฟนะครับเนี่ยแสงสีขาวนะครับจะเป็นไฟวิ่ง และตัวไฟหน้าเนี่ยเขาจะมีไฟ Daytime Running Light เป็นแสง Warm Light นะครับแสงเหลืองสวยๆนะครับไฟหน้านะครับเปิดปิดออโต้นะครับเปิดไฟสูงออโต้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ ไฟเขาจะเลี้ยวนะครับตามพวงมาลัยด้วยนะครับอันนี้นะครับเป็น C-Cam ที่เราเรียกกันเลยนะครับนี่เป็น LED เต็มระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้และสเกิร์ตนี่ เขาใส่มาให้แบบหล่อมากนะครับลงตัวมากนะครับรอบคันเลยนะครับด้านหน้าหลังนะครับ ด้านข้างต่างๆนะครับแต่งต้องบอกว่าคันนี้สวยลงตัวจริงๆนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับพร้อมใช้นะครับหล่อๆนะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่าหล่อจริงๆนะครับโดยส่วนตัวผมยังชอบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับหล่อมากนะครับนี่และโหแม็กใหม่มากนี่เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับน่าจะเป็นลายยอดฮิตนะตอนนี้เลยนะครับหลายๆคันนะครับก็ใส่เป็นลายนี้นะครับ น่าจะเป็นคล้ายๆลายเขากวางเนาะเป็นสีเทาดำโครเมียมดำแบบนี้เลยนะครับแม็กไม่มีรอยเบียดเลยนะครับแม็กใหม่มากนะครับได้ยางใหม่โอ้เป็นโตโยด้วยนะครับปี 24 เลยโหตัวนี้แพงมากนะครับเฉพาะยางเนี่ยโตโยด้วยแบรนด์เขาด้วยนะครับ น่าจะมี 8,000 ได้ 8,000 ถึง 10,000 ต่อชุดต่อวงนะครับสำหรับในส่วนของยางนะครับนี่แล้วดอกยางโหหน้ายางนิ่มๆลึกๆนี่ใช้ต่อได้อีกโหยาวๆเลยและนี่ช่วงล่างโอ้โหสีเด่นเป็นเอกลักษณ์เลยกับ Profender นะครับมูลค่าน่าจะเกือบแสนนะตัวนี้นะครับหลักหมื่นปลายๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเซ็ตให้นะครับเพิ่มสมรรถนะครับให้กับตัวรถนะมาถึง4ล้อเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยโหอันนี้ดีมากนะครับก็คุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่กระจกมองข้างต่างๆนะครับไฟเลี้ยว LED มีกล้องนะครับ360 องศารอบคันและยังมีนะครับจุดเตือนจุดอับสายตานะครับ Blind Spot นะครับ BSM นะครับให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเนี่ยตัว Bi-Turbo แล้วก็เป็นตัว Titanium Plus มีหลังคาสลูปนะครับมือจับเดิมเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมอันนี้ก็ใส่ชุดครอบนะครับเป็นสีดำนะครับทำให้รถดูดุนะครับดูแน่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและในส่วนของด้านข้างก็มี บันไดด้านข้างนะครับ rack ราวหลังคานะครับนี่สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับได้ระบบห้ามเบรกเนี่ยเป็นดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับและไฟท้ายนะครับโฉมนี้นี่เป็น LED นะครับสวยมากนะครับนี่ LED เขาจะวิ่งมาอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะครับนี่จะไม่ได้วิ่งเต็มนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับสวยมากและสเกิร์ตเขาแต่งมาให้นะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเซ็นเซอร์นะครับมีให้รอบคันเลยนะครับฝาท้ายนะครับเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับสามารถใช้เท้าแตะเป็น kick sensor ก็ได้นะครับและโฉมใหม่ต้องบอกว่าบางที kick sensor เขาก็ตัดออกด้วยนะครับโฉมนี้นะครับถือว่าให้ออปชันมาคุ้มที่สุดแล้วนี่ให้ดูเลยนะครับร่องน้ำนะครับเม็ดสปอตเม็ดอาร์คนะครับน็อตนะครับไม่มีขันไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับสีเดิมๆนะครับสวยๆ sealer เดิมกาวเดิมนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ไม่สะดวกมานะครับต้องบอกว่าซื้อรถกับทางร้านเราเนี่ยลูกค้ามั่นใจได้ว่าได้รถสวยเป็นรถบ้านนะครับไมล์แท้มีการันตีให้ทุกอย่างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับน้ำท่วมนะครับตัดต่อกอไมล์มาอย่างแน่นอนนะครับเป็นรถบ้านนะครับไมล์แท้เลยนะครับ และสำหรับพรมนะครับ เดี๋ยวทางร้านเรานะครับ จะสั่งตัดนะครับ อันนี้กำลังสั่งตัดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ให้รอบคันเลย อันนี้เป็นพรมเดิมติดรถของเขานะครับ เบาะแถวที่3เนี่ยก็สามารถพับเป็นระบบไฟฟ้า สามารถกดจากตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวพรมเป็นพรม 5D เดี๋ยวสั่งตัดให้รอบคันเลยนะครับนี่ให้ดูนะครับด้านข้างต่างๆนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ ให้ดูนะครับไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่น้อยเลยนะครับสะเก็ดหินยังแทบไม่มีเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับพอเลขไมล์เพียง 30,000 โลนะครับ สภาพคือสดมากจริงๆนะครับ และด้านในนะครับเขาจะได้เป็นเบาะหนังสีครีมพารามีนนะครับ สีครีมพารามีนก็คือจะมีเฉพาะตัวไทเทเนียมพัทเท่านั้นนะครับ รุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ กับ 2 กับ 4 แค่นั้นเองนะครับ และสีตัวนี้คือต้องเพิ่มเงินนะครับ ตอนป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณ 10,000 นั่นเองนะครับนี่ต้องบอกว่าเห็นสีนี้รู้เลยว่าต้องเป็นรุ่นท็อปแน่นอนนะครับ จะอยู่ที่ขับ 2 หรือขับ 4 นั่นเองนะครับ นี่คอนโซลต่างๆ ตกแต่งลายไม้นะครับ สวยเสมือนจริงนะครับ ได้หน้าจอกลางเนี่ย touch screen เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ12 นิ้วนั่นเองนะครับ หน้าจอใหญ่มากนะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดเนี่ย และภาพนะครับคมชัดมากๆนะครับ นี่และจะให้ดูมุมกล้อง นี่คือกล้องรอบคันเนี่ยคือชัดมากนะครับ ระบบแอร์นะครับสามารถสั่งการจากที่หน้าจอ touch screen ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ แยกอุณหภูมินะครับ อิสระซ้ายขวานะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ 10 speed นะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ smooth มากๆเลยนะครับมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ และมีโหมดการขับขี่ก็คือให้เลือกนะครับ ขับ 2 ขับ 4 ขับ 4 slow นะครับ diff หลังไฟฟ้านะครับ โหมด การลื่นไถลต่างๆนะครับ ออปชันมาเต็มนะครับ wireless charger ก็มีนะครับ และหน้าจอนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นี้ก็ขนาด 12 นิ้วนะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับ เป็น LED แบบเต็มระบบเลยนะครับ เป็นดิจิตอลแบบเต็มระบบเลยนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้น โอ้โห ไมล์น้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับ ปีรถนะครับ ปี 2022 เนี่ย ปีไมล์30,000 โลนะครับ และรถคือมีประวัติดูแลเข้าศูนย์มา และรถยังอยู่ใน warranty ศูนย์นั่นเองนะครับผมต้องย้ำเลยรถ เลขไมล์น้อยเนี่ยยังไงต้องมี book service อย่างแน่นอนนะครับเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับ มีคู่มือ book service นะครับ พอรถเนี่ยเขาเรียกว่ายังอยู่ใน warranty ศูนย์เนี่ย ต้องเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ไม่งั้น warranty เขาจะขาดนั่นเองครับ และโฉมใหม่เนี่ยเขาให้ warranty ก็คือ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับนี่และรุ่นท็อปสุดนี่ <laughs> ได้หลังคานะครับ แก้วนะครับ หรือหลังคา panoramic sunroof นะครับ นี่อันนี้ม่านคือเปิดไปแล้วนั่นเองนะครับ กระจกนี่ ก็สามารถเปิดได้ด้วย นี่รุ่นท็อปสุดนั่นเองนะครับ นี่กระจกปิดแบบนี้นะครับ ม่านนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับ นี่เป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ปิดได้2 step นะครับ นี่โหแล้วเบาะสีนี้คือสวยมากปกติภายในเอเวอเรสต์เนี่ยมีแค่สองสีภายในสีดำกับสีครีมพารามีนนั่นเอง สีครีมพารามีนอย่างที่ผมแจ้งมีเฉพาะตัวท็อป Titanium Plus เท่านั้น และต้องเพิ่มเงินด้วยนะครับ เพิ่มเงินอยู่ประมาณ 10,000นะครับตอนรถใหม่ป้ายแดงนั่นเองนะครับนี่ฝ้าเพดานต่างๆนะครับ ระบบแอร์นะครับแอร์เย็นมาก และคือเบาะใหม่มากใหม่เพียง 30,000 โลอ่ะคือเบาะแบบกริบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และเดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของพรมเข้ารูปนะครับ อันนี้เราสั่งตัดอยู่นะครับ เป็นของใหม่นะครับ เป็นพรมเข้ารูป 5D นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราใส่ให้นะครับสวยๆทุกซอกทุกมุมเลยนะครับพรมเดิมเดี๋ยวเราก็ให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ2ชุดเลยนะครับนี่สวยงามมากนะครับ และเดี๋ยวเรานะครับจะพาไปชมนะครับในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับ ภายในเครื่องยนต์โปรโมชั่นราคาพิเศษต่างๆนะครับ ด้านหน้าตัวรถสำหรับคันนี้กัน และสำหรับโครงสร้างด้านหน้านะครับคันนี้นะครับอัปเกรดโช้คค้ำฝากระโปรงมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับให้ดู body ต่างๆ แก้ม2ฝั่งซ้ายขวานะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีขานนะครับ ไม่มีถอดนะครับให้ดูเลยนะครับ สวยเดิมนะครับนี่ฝาเดิมโรงงานแบบนี้แผ่นกันความร้อนนะครับรูกลมๆนะครับ แก้มนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับไมล์แท้นะครับการันตีสามารถตรวจสอบสามารถระบุในสัญญาซื้อขายได้เลยนะครับ เครื่องยนต์เป็นตัว 2.0 ลิตรนะครับ หรือ 2,000 ซีซีนะครับ ให้แรงม้าสูงถึง 210 แรงม้าเลยนะครับ เพราะตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อตัว bi-turbo นะครับ หรือเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับประหยัดมากนะครับ ที่สำคัญภาษีก็ถูกด้วยนะครับ นี่เวลาปิดเท่านี้เองนะครับ นี่ อย่างที่ผมแจ้งนะครับ อัปเกรดเป็นไฟนะครับ LED มาแล้วนะครับ สวยมากนะครับ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นเพราะมันสว่างนะครับถ้าตัวจริงต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับ ลงตัวมากนะครับ กับคันนี้นะครับ Ford Everest Next Gen 2.0 Titanium Plus เป็นรุ่นท็อปสุดตัว Bi Turbo 4 Wheel Drive ปี 2022 เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ มือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยเกือบ 1.9 ล้านเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับราคาหายไปเกือบครึ่งล้านแล้วนั่นเองนะครับ เหลือเพียงแค่ 1,450,000 บาทเท่านั้นนะครับ และราคานี้นะครับ จัดโอนประกันภัยฟรีหมดนะครับ เราจะแถมฟรีในส่วนของประกันภัยชั้น1นะครับ เป็นของใหม่นะครับ ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ทั้งสดทั้งจัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับ ซื้อสดไม่มีบวก VAT จัดไฟแนนซ์เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับกรณีฟรีดาวน์นะครับจะผ่อนอยู่ประมาณ 24,000 บาทนะครับ นานสูงสุดถึง 7 ปีนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ 2.79%เท่านั้นนะครับ ซื้อได้ทุกจังหวัดซื้อได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดใดนะครับ เหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เรามีไฟแนนซ์ครอบคลุมทุกจังหวัดนะครับลูกค้านะครับ ประกอบอาชีพนะครับอิสระต่างๆ ก็สามารถซื้อได้อิสระคืออะไร ต้องมีครับเขาเรียกว่าเอกสารยืนยันอาชีพรายได้ของเรานะครับแบบชัดเจนนะครับหรือค้าขายถ้ามีหน้าร้านตรวจสอบได้รายได้ผ่านบัญชีนะครับ มากกว่าเขาเรียกว่ารายได้มากกว่าภาระก็สามารถซื้อได้นะครับบางท่านบอกว่าอิสระซื้อได้ไหมได้ไหมถ้าลูกค้านะครับมีเขาเรียกว่าเอกสารยืนยันนะครับทั้งอาชีพทั้งรายได้นะครับให้ไฟแนนซ์สามารถตรวจสอบได้ ลูกค้าก็สามารถซื้อรถได้นั่นเองนะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถเนี่ยเราก็ทำการล้างขัดเคลือบสีทำสปาฆ่าเชื้อนะครับก่อนส่งมอบให้ลูกค้านั่นเองนะครับลูกค้าจะได้รถสวยสภาพป้ายแดงพร้อมใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับหรือลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้ามาชมนะครับคันนี้คันจริงที่หน้าร้านนะครับหรือคันอื่นๆที่หน้าร้านนะครับมาไม่ถูกนะครับสามารถ search ใน Google Map ว่าไลออนคาร์รถมือ 2 เป็นภาษาไทยนะครับเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเรานะครับอยู่เส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองนนทบุรีนะครับอยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนนทบุรีนะครับโลตัสเนี่ยอยู่ติดถนนกาญจนาเลยนะครับร้านอยู่หลังโลตัสเป็นตลาดรถยนต์นะครับนานาคาเซ็นเตอร์นั่นเองนะครับเป็นเต็นท์ไลออนคาร์ของเรานะครับเปิดทุกวันทำการนะครับตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดนะครับเปิดทุกวันทำการนั่นเองนะครับหรือนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับสนใจทำยังไงนะครับสามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับเรามีนะครับแอดมินดูแลนะครับลูกค้านะครับทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะครับ TikTok เว็บไซต์ Lion Car Thailand นะครับหรืออยากจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์หรืออยากจะเปิดกล้องวิดีโอคอลดูรถนะครับได้เช่นเดียวกันนะครับเราอำนวยความสะดวกให้ลูกค้านะครับทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับการติดตามนะครับอัปเดตนะครับรถเข้าใหม่โปรโมชั่นนะครับจัดเต็มต่างๆนะครับของทางร้านเรานั่นเองนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ